นี่คือเคสปืนนะครับผม เป็นเคสโทรศัพท์มือถือนะ มาจากประเทศจีนครับผมใช้เวลาประมาณ เกือบ1 เดือนเลยนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยนะเนี่ยดูสภาพกล่องก่อนครับ ตอนแรกนะสภาพกล่องเนาะดูฮะ สวัสดีครับผมมาริหรือริชัยใครใช้ไม่ใช่แต่ริชัยครับผมนะครับ วันนี้มาริก็จะมาบอกไม่ใช่มาบอกสิ มาแกะเคสให้ดูเนาะเคสโทรศัพท์มือถือมาริไปสั่งซื้อมานะ นี่ครับชุบแกะเลยฮะ ดูสภาพกล่องนะ ก็เยินนิดนึงอะครับ อย่างว่านะ มาจากเรือบ้างอะไรบ้างนะกว่าจะมาถึง หาดใหญ่นะฮะ ก็ เนี่ยโอ้โหดู กล่อง 1 2 1 2 1 2นี่กล่องนี้ครับ ปืนโอ้โหให้สติกเกอร์มาด้วย มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้ว ข้างในไม่มีแล้วครับ นี่ครับปืน เป็นไงครับอ่ะต้องแกะมาดูหน่อย นี่โอ้โหดังด้วย <laughs> นี่ครับปืนครับพี่น้อง ชักปืนหน่อย นี่ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ ชักปืน นี่ครับพี่น้องปืนใครสนใจนะครับ สามารถที่จะสั่งได้นะ เดี๋ยวมาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวมาขอเอาโทรศัพท์มาใส่แป๊บนึงครับ ใส่เลยนะ นี่เคสโทรศัพท์ iPhone 7 นะครับผม7 พัทเนาะของมารินะริใส่เลยนะ ปุ๊บครับ นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย แต่ตรงนี้ไม่กันเลยเนาะใช่ไหมมันไม่กันตรงนี้เลยมันกันด้านหลังอย่างเดียว นี่ดูเท่ไปเลยครับ <laughs> เนี่ยถ้าสมมติว่าเดินใช่ไหมชักปืนมาฟุบ ทำท่าอย่างเงี้ยฮะทำท่าเหมือนจะยิงนะก็คือทำท่าอย่างเงี้ยมันจะยิงฟุบ มาริว่ามีคนกลัวบ้างเหรอครับ <laughs> เอาไว้ทำคอนเทนต์นะฮะเอาไว้ทำคอนเทนต์ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ เดี๋ยวมาริจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะ คือจะมีโทรศัพท์7 7 พัท8 8 พัทอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะว่ามีกี่รุ่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีอยู่ร้านนึงฮะที่บังริดเจอใน Shopee นะครับผมสามารถไปดูกันได้เนาะมีโค้ดส่งฟรีก็สามารถซื้อตอนโค้ดส่งฟรีได้นะครับผมนี่เป็นไงเจ๋งไปเลยนี่ เดี๋ยวมารีบเปิดหน้าจอนิดนึงนี่ <laughs> โทรศัพท์มือถือเคสโทรศัพท์มือถือครับโคตรเท่เลยฮะชักปืนยิง เนี่ยมารีบรออยู่เดือนนึงครับกว่าจะได้นะแต่ว่าราคามันไม่แพงนะราคาอยู่ที่100 กว่าบาทนั่นเองนะครับผมไม่แพงว่าเสียอย่างเดียวครับ ด้านหน้ามันไม่กันนะครับผมก็คือเราต้องซื้อฟิล์มมาให้ติดหมดเลยนะ ซื้อฟิล์มมาให้ติดหมดเลยนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมแค่นี้แหละครับผมใครสนใจไปซื้อกันเลยครับผมไป ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค